สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันอีกเช่นเคยเลยพี่น้องพ่อจะตัวโอใหม่ พ้อกันมื้อนี้ก็มาอัปเดต เกี่ยวแก่ที่บ่ได้ไปหาอยู่หากินเลยพี่น้อง กำลังสร้างบ้านอยู่ครับนี่ ว่าฮอดไสเป็นไสมาเลยสิมาอัปเดตให้เบิ่งครับนี่ขึ้นอยู่เทิงหลังคาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาให้เบิ่งครับ นี่แหละครับพี่น้อง ฮอดแต่สิขึ้นโครงเหล็กครับนี่ นี่ให้ช่างเพิ่นมาซอยอยู่สองคนครับนี่ มันบ่มีคนพี่น้องเอ้ย พูดอ่ะช่างทักทายแล้วช่างมาจากทางไหนนี่ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งเจ้าของอยู่ใน
มาจากไกลอยู่ครับมาจากไกลอยู่
อยู่ใน YouTube <laughs>
ขี่รถขับขับ โค้งมา ขับโค้งมาเลยครับ
เดี๋ยวครับโค้งมาไกลเติบอยู่ครับ
ขามมาหลายบ้านอยู่พี่น้องสร้างนี่ เสียสิฮอดก็ใช้เวลาแล่นเป็นชั่วโมงกว่าครับฮอดอ่ะ เออ กำลังขึ้นโค้งพี่น้องนะ บัดนี้แตะกอนมันเป็นโค้งเหล็ก เอ้ยแตะกอนมันเป็นโค้งไม้บัดนี้เอาโค้งเหล็ก ม้างออกทุบออกไม้พี่น้องเอ้ยเวลาหน้าฝนมันจะกลัวมันมันโดนแล้วเนอกบ้านหลังนี้สามสิบปี ก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่ามันไปฮอดไสมาไส พอจะตัวอมไว้ก็บ่ได้ไปหา อยู่หากินดอกเดียวนี่ ปลาก็เอาไว้ซะก่อนพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาแจ้งเตือนแจ้งไปแล้วล่ะคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่เป็นคลิปที่สองครับนี่ กำลังขึ้นโค้งเหล็กครับ ใต้เหล็กหนาสี่ หนาสาม หนาสองคูณนิ้ว เหล็กก็ หาซื้อตามท้องตลาดเลยพี่น้อง กำลังไปเรื่อยๆครับ มือนี้ซุมือมันฮ้อนฮ้อนเนี่ยมือนี้มันเป็นยังคือเป็น <laughs> เย็นๆหนาวๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งข้างล่างครับ นี่ข้างบน มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ซุมือนี่ฮ้อนพี่น้องเอ้ยมือนี่หนาวครับ มือนี่สร้างว่าสร้างใส่เสียมาสามตัว <laughs> หนาวอ่ะท่าน <laughs>
ขึ้นวันฝนตก
โอ้ขัดฝนตกนี่แย่เลย ข้างบนก็เป็นที่สี่เลยพี่น้องบ่ยกขึ้นสูงปานใดดอกเอา ข้างหน้าก็แค่แปดสิบครับดัง เดี๋ยวเบิ่งข้างล่างครับ ข้างล่างก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ผมยาวก็ สิบสองเมตรครับเลย สิบสองเมตรกว่าบาท บ่ทันได้ทุบครับแต่สิทุบออกเบิดละหมู่นี่ เอาไว้ถ้าง่อยจักหน่อยซะก่อน ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาซ้ำนี้แหละครับเดี๋ยวคลิปหน้ายังพอไหม สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง